ครับ ก็ขอเล่าเรื่องนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่เจื้อก่อต้องเจื้อนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้เจ็บ หลังจากรถล้มมานะครับ เพราะว่าตกกลางคืนนะครับ ก็เจ็บครับ เจ็บผิดปกตินะครับ ก็นึกขึ้นได้นะครับว่า นึกทบทวนเรื่องราวตี้กึ๊ดจะเจ็บ ฮิจะเจ็บมาได้สองสามรอบนะครับ รอบแรกรถไปสะแววลงข้างตาง แต่ไปได้อยู่นะครับ ไปได้อยู่ ก็ไปเยียะก๋านเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เจ็บขาไปได้หลายวัน 2 วันนะครับ ก็มียาบรรเทาก็บรรเทาไป แต่ก็ไปทำงาน ไปพ่นยานะครับ ไปพ่นยาฆ่าหญ้า ก็ไปสวนทีไรก็รถทำท่าจะล้มทุกวันนะครับ ทำท่าจะล้มทุกวัน วันนึ่งก็สายยางถังเป๊อะไปคล้องกิ่งไม้ ก็ทำรถจะล้มอีกนะครับ ต่อจากนั้นก็ขับรถไปตกโม่งตกชนหินบ่อยครั้งนะครับ บ่ฮู้ว่าเป๋นหยังนะครับ ก็กึ๊ดต๋อนตี้เจ็บนะครับ กึ๊ดต๋อนตี้เจ็บ กึ๊ดภาพทบทวนคืนหลังนะครับ ก็นึกถึงว่าคงจะมีเหตุอะหยังมาแอบแฝงในหัวใจ๋ ในร่างก๋ายนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ นึกขึ้นได้ก็ขอสุมาเจ้าตี้เจ้าเด่น ตี้บอกบนหนไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเจ้าตี้สวน ตี้สวนห้วยน้ำก๊งนะครับ พอเสร็จลำไยก็เข้า ใก้จะเข้าพรรษา ก็บ่ตันได้เลี้ยงนะครับ บ่ตันได้เลี้ยงเจ้าตี้สักกำ ก็บอกเจ้าตี้ไว้ว่า ขอออกพรรษาแล้วก่อนจะเลี้ยงนะครับ ออกพรรษาแล้วจะเลี้ยง พอดีออกพรรษาได้หลายวันบ่ได้เลี้ยงนะครับ ไปสวนห้วยน้ำก๊งทีไรมีเหตุ เกือบจะมีเหตุทุกวันนะครับ ตะวานี้ก็เลยโดนจ๋นได้นะครับ ออกสวนมาก็รถทำท่าจะล้มตี้สวนไอ้บัตรนะครับ ไปใส่ยางตี้เป๊อะมา ถังจะเอามาชาร์จแบต ไปเกาะเกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับ ก็ ทำท่าจะล้มแล้วก็เอาตันนะครับ พอลงมา ลงตางมานะครับ ลงตางมา ก็รู้สึกว่าหงุดหงิดนะครับ หงุดหงิด ใจ๋หงุดหงิดมาตลอดตางนะครับ ว่าขับรถใค่บ่ดูหน้าดูหลังเลยนะครับ ขับรถแบบบ่กั๋วนะครับ ก็มาเรื่อยๆ นะครับ มาถึงทางถนนใหญ่นะครับ ก็รู้สึกเบาเนื้อเบาตั๋ว ทำตั๋วเหมือนกับว่าบ่สนใจ๋นะครับ เหมือนกับอะหยังมีอยู่ในร่างก๋ายเฮา ก็ขับรถบ่ดูหน้าดูหลังนะครับ พอหันรถมาข้างหน้านะครับ พอมาหันรถมาข้างหน้า ตอนตี้จะเลี้ยวนะครับ ก็มีใจ๋ใค่ตัดหน้ารถเลยนะครับ มีใจ๋อยากจะ ทุกครั้งจะบ่เป๋นอย่างนั้นนะครับ มีใจ๋อยากใค่ตัดหน้ารถ ก็ตัดหน้ารถเลยทันทีนะครับ แล้วก็รถทางหลังมา ก็บ่ได้เหลียวหลังนะครับ ก็เร่งรถสะดุ้งรถคันหลังนะครับ ก็เลยทำหื้อสลับลงข้างทางไปจนกับรั้วนะครับ ไปจนกับรั้วตี้ตางโค้งหน่อยนะครับ ตางเลี้ยวนะครับ ก็ทำหื้อเสาหลักล้มไปสองต้น แล้วก็ล้มทับตั๋วเก่า แล้วก็เอิ้นบอกคนข้างบ้าน ก็บ่ได้ยินนะครับ คนตี้อยู่กั๋นก็บ่ได้ยิน แล้วก็ดึงออก เอาตั๋วออกคนเดียวจ๋นได้นะครับ พอเอาตั๋วออกได้ก็พยายามปืดรถขึ้น แล้วก็เอิ้นคนแหมรอบนะครับ คนในบ้านก็ออกมาจ้วย ก็กึ๊ดขึ้นได้นะครับ กึ๊ดขึ้นได้ต๋อนก๋างคืนนะครับ กึ๊ดขึ้นได้ต๋อนก๋างคืนว่าเกี่ยวกับเจ้าตี้เจ้าเด่น ตี้ว่าทำหื้อเฮาจิตใจ๋ว้าวุ่นนะครับ บ่ได้เลี้ยง วันนี้ก็เลย ตะคืนก็กึ๊ดขอสุมาเจ้าตี้ กึ๊ดขอเจ้าตี้ ก็ฮู้สึกว่าหายเจ็บหายปวดนะครับ เจ็บปวดตี้แรงๆ ร่างก๋าย วันนี้ก็ฮู้สึกว่าเบาเนื้อเบาตั๋วหมดนะครับ ก็เป๋นตี้มาของเรื่องบ่เจื้อก็ต้องเจื้อนะครับ บ่เจื้อก็ต้องเจื้อ วันนี้ก็แข้งขาก็สิโอเคขึ้นนะครับ เบาเนื้อเบาตั๋วแล้วครับ บ่เจ็บปวดอย่างเต้าใดนะครับ แต่ว่าหลังจากตี้ไปโรงพยาบาลมา ไปหาหมอตี้อนามัยมานะครับ ก็มา กิ๋นยาพอหายฤทธิ์ยาก็ปวด ปวดเหมือนเดิม ปวดยิ่งกว่าเดิมนะครับ ปวดยิ่งกว่าเดิม เจ็บซี่โครงก็เจ็บ ต๋อนตี้ไปหาหมอโรงพยาบาล ไปหาหมออนามัย ซี่โครงก็บ่ใจ้เจ็บนะครับ มาเจ็บซี่โครง มาเจ็บนิ้วมือ มาเจ็บแขนยกบ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เลยเป๋นตี้กำกึ๊ด ก็เลยมาเป๋นเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าหื้อกับตี้บ่เจื้อก็ต้องเจื้อนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตี้เจ้าเดนตี้ฮักสมฮักษา อันนี้ฮู้สึกว่าเปิ้นจะแค่สั่งสอนเฮาบ่ได้ ว่าคนมีศีล ผีมีสัจจะ พอเถิงเวลาแล้วบ่ได้เลี้ยงได้ดูก็เป๋นเหตุตี้ทำหื้อเฮาสำนึกนะครับ สำนึกผิด ต่อไปจะพยายามนะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างตี้ได้อู้ได้จ๋า บ่ว่าเตวดาอารักษ์ ผีสางนางไม้ ยังมีอยู่จริงนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเต้าอี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ